สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายไส้ยิ่งสุขุสุคนครับผมที่รับส้มบ่าวปออยู่ทั่วโลกเนาะครับผมขอบอกขอบใจหลายๆที่แวะมาให้กำลังใจนะครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงอาณาจักรแตนครับพี่น้อง อันพอดีมาอันว่านเข่าแล้วพ่อแตนครับพี่น้องหลายหลายบ่าวปอเกิดมานี่สี่สิบกว่าปียังบ่เคยเห็นจักเทื่อครับผม ที่หลายปานนี้เห็นแตนก็เห็นแต่น้ำพุ่มน้ำมันนั่นน้อยนึงครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้ เต็มเบิดสุงาครับพี่น้องเต็มเบิดสุงาเลย เห็นเราขนลุกเงาเงาเลยพี่น้องไปเบิงเดี๋ยวพาพี่น้องไปนี่ครับพี่น้องมันอยู่กกพระองค์ต้นนี่เดี๋ยวพาไปเบิงครับผมนำมาเลยนำมาเลย พี่น้องเบิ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 ง เอาเจอแล้ว มาเบิงใกล้ๆพี่น้อง นี่นี่แต่ว่าห้างนี่มันอันนี้แล้วพี่น้อง ห้างนี่มัน แม่มันออกแล้วครับพี่น้องเบิงแต่ว่าย้ำมาทั้งพี่ครับพี่น้องย้ำมาทั้งพี่ อันนี้อาจจะยังมีอยู่ เบิงที่ละพี่น้อง นี่เบิงเบิง โอ้ยแบบว่า เป็นแถวเป็นแนวเลยครับพี่น้อง บ้านี่น้ำงามันพุ่นน่ะ น้ำงามันขึ้นไปทั้งๆพุ่นน่ะ พาดเบิ่งทีแล้วพี่น้องข่อยบ่เคยเห็นจ้าเถื่อพุ่นไปจนสุดเกือบ ทั้งงาทั้งปลายมันพุ่นได้พี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นแม่มันบ่นั่นแม่มันอู้ยห้างนั่นเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออันข่อยสิซูมให้เจ้าเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่แม่มันบินวิงวังวิงวังอยู่หั่น ห้างนี่พี่น้อง นี่ห้างนี่ห้าง มันยังมีมีมีอัน โตะไตยุงยางยุงยางอยู่หั่นนะครับพี่น้องน่ะ ว้าย เห็นแล้วขนคิงลุก ว่ามันหยังดอกมันหลายหลายครับพี่น้อง ปอปอปก็เห็นจ้าเถื่อเด้อครับผมคือสิหลายหลวงป่านนี้เนาะ โอ้ยคันมันหยุ่มใส่เฮาน่ะพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าพื้นหายแหม คือสิอันหายใจบ่ออกดอก ผู้หนาพี่นาพี่นาพี่น้องบอกพี่น้อง โอ้ย เจ้าเห็นแล้วก็สิ ขนคิงลุกเบิ่งเบิ่งที่งาน้อยงาใหญ่ ก็เต็มไปเบิดพี่น้องเบิ่งที่นี่นี่นี่พูดนะอันนี้ก็แม่นมีแต่ห้างแตนเนี่ยนี่พี่น้อง เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ สีหลวงสีหลายปานนี่ โอ้ยเฮ้ย พี่น้องนี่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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่แล้วพี่น้อง เฮ้ยนี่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 อันแม่มันยัวเงียยัวเงียอยู่พี่น้องโอ้ยเป็นตาย้าน เป็นตาย้านแท้ๆพี่น้อง เอ้ยผู้ใดแพ้ผู้ใดแพ้ง่ายถือแม่งตอดอย่างจังซี่เนาะ บวมหายใจบ่ออกได้พี่น้องผู้น่ะเห็นบ่น่ะแม่มันบินบุญวันบุญวันอยู่กับพี่น้องว้าย บ้าปอละคนกิ้งลูกว่ามา ยาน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 พี่น้อง ว้ายเบิ่งที่นี่ห้างมัน ห้างมันแต่ว่าอันอันนี้เพิ่นออกแน่แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นออกไปแล้ว มันบ่มีแม่แล้วแต่ว่า มันก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เบิ่งห้างเพิ่น พอเหงอเพงแงอยู่ครับพี่น้องว้าย มันเฮ็ดไปเบิดสู่งาเลยได้พี่น้องห้างเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่น่ะมันเงือบๆอยู่น่ะอันข้างนอกเนี่ยมีแต่ห้างแตนเลยครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้ายเว้ามาแล้วขนคิงลุกครับพี่น้อง เจ้าเบิ่งทีละหัน ทั้งทั้งพุ่นก็มีแต่ห้างมันได้หั่นน่ะ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นห้างน้อยห้างใหญ่ ว้ายขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่นี่ แนมเห็นแน่อยู่บ่น้อพี่น้องคือสิเห็น อันมันอันแสงแดดก็แง่ตาแน่ครับพี่น้องพู้นทางพู้น งาใหญ่ๆแต่พู้นก็แม่นเด้ครับพี่น้อง ว้ายนี่นี่งาเข้างา นี่มาอยู่นี่นี่นี่นำหมู่นี่พี่น้อง มีแต่ห้างแตนงามัน ใหญ่ๆนี่เบิ่งพี่น้อง นั่นน่ะ เบิ่งไกลๆนี่พี่น้อง นี่นี่ไกลๆนี่ว้าย เฮ้ย เคยเห็นอยู่บ่พี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ เจ้าพากันเห็นอยู่บ่ครับพี่น้อง นี่นี่ มันเป็นห้างเก่ามันพี่น้องมีห้างใหม่ สลับกันไป โอ้ยแสดงว่าเพิ่นก็เฮ็ดห้างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เฮ็ดห้างไปเรื่อยๆ ห้างแตนพี่น้องห้างแตน แม่นแม่นงานนั่นวืนวันวืนวันอยู่ มัน บ่แม่นว่ามีกกเดียวเลยพี่น้อง มองอื่นก็หลายแม่ครับนี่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  นี่นี่ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่หันพี่น้อง เห็นอยู่บ่เป็นตายยุ่มหยามยุ่มหยามอยู่หั่นน่ะพี่น้อง วื้ย คนคิงลูกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตอดมาหั่นพี่น้องโอ้ย บ่อยากเว้าพื้นให้ เพิ่นเพิ่นมักอยู่กกพะอุงเด้พี่น้อง กกไม้กกอื่นก็อยู่ข้างๆกันก็บ่ปานใด มีกกหว้า กกหว้าก็มีอยู่ครับผมพู้น ขึ้นไปสูงๆพู้นครับผม แต่ว่าบ่บ่บ่ค่อยจับ มักจับกกพะอุงดีกว่าแสดงว่าไอ้เปลือกกกพะอุงมันหนาแน่นมันแน่นดีมันบ่ค่อย บ่ค่อยโลนบ่ค่อยหลุดเนี่ยนะพี่น้อง มันมันทนมันอยู่มันติดอยู่โดนแต่ว่าถ้าเป็นกกหว้าเบิ่งที่ครับกกหว้านั่น อันเปลือกมันก็สิหลุดลุ่ยง่ายพี่น้องเห็นบ่น่ะ อันมันสิเป็นแบบหล่อนๆออกเปลือกหลุดออกเด้อพี่น้อง แต่ว่ากกพะอุงนี่บางทีน่ะ โดนนานปานใดมันก็ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเลือกกกพะอุงครับพี่น้อง เห็นบ่แม่มันบินวืนวันวืนวันอยู่หั่นครับพี่น้อง ว้ายเห็น ป้าปอเลยเห็นแล้วขนคิงลุกยาวยาวเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นะ นี่ห้างนี่เพิ่นยังมีมีลูกมีเต้ามีแม่อยู่หั่นนะ ว้ายเพิ่นก็เอ้ยเป็นลายแม่เด้พี่น้อง ไปสูดเพิ่นนั่นยุ่มมาใส่เฮาเนาะแล่นนำก็บ่ทันเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเบิ่งห้างแตนนะครับผม อาณาจักรแตนบ่มีกกเดียวได้สิพาไปเบิ่งอีกกกหนึงครับพี่น้อง พาไปเบิ่งอีกกกหนึง กกพุ่นพี่น้องกกพุ่น เห็นอยู่ไกลๆพุ่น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 นี่นี่นี่มือพาปอสีไปเบิ่งอยู่หั่นน่ะ ว่าได้สิพาย่างไปเบิ่ง มื้อนั้นมาวานเข่าพี่น้อง มันถัด มาพ่อห้างหนึงแนมไปแนมมาแล้วเต็มอยู่ครับพี่น้อง อหย่างสิกระดอกกระเดีย อันอันนี้กกบักหว่าพี่น้องกกบักหว่าผัดบ่มีเลยเด้ บ่มีจักงาเลย ซ้ำเมืองละบ่มีจักงา เพิ่นมักอยู่กกพะอุงพี่น้อง กกบักหว่าบักใหญ่มานึง ก็บ่มี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บักหว่าก็กำลังเป็นดอกเลยพี่น้อง โอ้น่ะเป็นดอก งามงาม วิวก็งามเด้พี่น้องยามนี่แต่ว่า หน้าบ่าวปอสิบ่งามเด้อพี่น้อง <laughs> มัน มันแดดฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยหน้า เปื่อยบางอย่างแหละครับ <laughs> จักสิอันลมก่อนกี่ไถนะครับพี่น้องโอ้ย ค่อยสิเอาขึ้นมาใส่รถก่อนวะเนาะ พี่น้องมาแล้วนี่เห็นมาเลยเป็นตาย่านมาครับพี่น้องเบิ่งที่ละเบิ่งที่ละ เฮ้ย นี่พี่น้อง นี่มีแต่ห้างเพิ่นได้หันน่ะ มีแต่ห้างเพิ่นเลย เฮ้ย นี่พนามีแต่ห้างแตนเลยพี่น้อง นี่นั่นน่ะอันข้างในนั่นเพิ่นก็ยังบินอยู่ได้กับพี่น้องนะเห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ ข้างในในรูปๆหั่นน่ะ อ่าเนี่ยแม่เพิ่นยังเต็มอยู่กับพี่น้อง แล้วว่ามันมีแค่นี้ได้พี่น้องเบิ่งที่หันน่ะงาเทิงๆน่ะ งาเทิงๆน่ะพี่น้อง ปุ้มบักใหญ่มาหนึ่งให้กว่าห้างต่อแม่พี่น้อง นี่นี่นี่น่ะน้ำงาเล็กงาน้อยแต่ว่าอันผัดกกนี่ผัดมะพ่ออันกกว่า กกว่ากระจับอยู่เลยครับพี่น้องเห็นบ่หั่นน่ะ ว้ายนี่ นี่นี่นี่เพิ่นจับอยู่ตลอดแต่ว่าห้างนี่มันห่างแล้วพี่น้อง เออเพิ่นออกไปเฮ็ดห้างใหม่แล้วว้ายบ่ห่างได้พี่น้องนี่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 อันน้อยๆห้างน้อยๆเห็นบ่นี่ นี่นี่หั่นนะ เพิ่นก็ยังอยู่เด้พี่น้องเพิ่นก็ยังอยู่หั่นนะอยู่หั่นน่ะ ว้าย งาหน่อยงาเล็กต้องระวังเด้พี่น้องว้ายนี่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 แห้งอยู่งาต่ำๆพี่น้อง เห็นบ่หั่นน่ะ เห็นบ่ ใส่แล้ว ป้าบอกเห็น อืมหั่นนะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งซูมให้เบิ่งนะ บึนวันบึนวันอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บึนวันบึนวันอยู่พี่น้องโอ้ย ห้างน้อยๆต่ำๆก็มีได้พี่น้อง คันห้างเฒ่าเพิ่นก็ป๋าถิ่มเนาะ แต่ว่า ห้างต่ำๆนี่เบิ่งพี่น้อง ห้างต่ำๆอยู่นี่ ก็มีแม่เด้อน่ะเห็นบ่น่ะ ว้ายนี่เนี่ยเฮาสุยไปสู่มามันสิหยุ่มหัวเฮาตัวพี่น้องว้ายว่ามาแล้วขนคิงลูกครับผม เบิ่งเบิ่งเด้อนี่นี่น้ำต้นขึ้นไปนี่ เบิ่งอันมันมีแต่ห้างเบิดทั้งนั้นเลยได้พี่น้องเนี่ย ขึ้นไปหั่นน่ะ งาน่ะงานี่งานี่แยกออกมานี่น่ะ มันมีแต่ห้างแตนครับพี่น้องสิบ่ให้ข่อยเอิ้นอาณาจักรแตนได้จังไดเบิ่งเป็นจนสุดงาจนงางามันตายนี่ก็ยังเป็นเป็นห้างพี่น้องเบิ่งนี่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  งางาอันกกอันนี้ตายแล้วก็ยังเต็มไปด้วยห้างห้างแตนพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอด วันนี้ก็บ่าวปอกับผ้ามาเบิงห้างแตนนะครับพี่น้องห้างแตนอาณาจักรแตน นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวปอกสิอ่ามาเว้าอ่าถึงไอ้ พิษของแตนเนาะครับพอ ถึกแตนต่อยแล้วมันสิ มีอาการเป็นจังไหนแน่นะครับความรุนแรงมันมีจักระดับเนาะครับพี่น้อง เฮามาพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวปอสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกคลิปต่อไปนะครับว่าอันตรายจากการถึกแตนตอดมันเป็นจังไดนะครับพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่เด้อครับคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ออนซอนไร่ไผ่แก้วนะครับทำคลิปดีๆนะครับรายงานมาจากท้องทุ่งบ้านนาให้พี่น้องทั่วโลกได้รับชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ สุขสบายดีเอ่ยอายไส้ยิ่งทั่วโลกเด้อครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับผมสุขเสมอมันคือมั่นเครือเก่าทุกพยาธิให้ยามาได้ยองยาม บายบาย